ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับนัทนะครับณัฐรินทร์ฟาร์มปูนานะครับ ก็จะพามา ชมฟาร์มในช่วง ฤดูหนาวนะครับผมช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูหนาวนะครับผม ก็จะพามาดูวิธีการ ดูแลน้องปูแล้วก็หอยนะครับในช่วง ฤดูหนาวนะครับผมก่อนจะไปดูน้องปูและหอยมาดูสินค้าแปรรูปของทางฟาร์มก่อนครับ อ่าอันนี้นะครับจะเป็นสินค้าแปรรูปจากทางฟาร์มนะครับก็คือ น้ำพริกปูนาแมงดาเผานะครับ ก็คือสามารถสั่งซื้อติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ในระบบออนไลน์ ทักเพจทักแชทกันเข้ามานะครับผม ก็จะมีน้ำพริกหลายตัวนะครับผมก็จะมีน้ำพริกปูนาน้ำพริกเออน้ำพริกปูนาแมงดาเผา อ่าแล้วก็จะมีน้ำปูร้านะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกนรกปูนา น้ำพริกมันปูนา น้ำพริกปูนาสวรรค์นะครับมีหลายตัวนะครับสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องใบประกาศต่างๆที่เราได้มานะครับก็เรื่อง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำขั้นปลอดภัย จี เอ พี นะครับอันนี้ก็คือได้จากกรมประมงนะครับ แล้วก็บัตรเกษตรกรต่างๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวพาไปชมกันเลย นะครับ วิธีการดูแลน้องปูช่วงฤดูหนาวดูแลกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับการดูแลน้องปูคือหนึ่งลดน้ำลงไปนะครับให้เหลือ ท่วมกระเบื้องแผ่นล่างนะครับ ก็คือท่วมกระเบื้องแผ่นล่าง แบบนี้นะครับก็คือกระเบื้องเราจะไขว้กันสองแผ่นแผ่นล่างกับแผ่นบนแต่เราจะให้ท่วมแค่แผ่นล่าง ให้เหลือน้ำน้อยที่สุดนะครับเพื่อลดอุณหภูมิในบ่อไม่ให้เย็นเกินไปนะครับ นี่ครับน้องปูออกมาเดินเล่นกันเพ่นพ่านเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับก็จะเป็นพวกไซส์อย่างนี้แหละครับที่เราจะส่งให้ลูกค้านะครับเนี่ยครับ ไซส์เป้งๆอย่างนี้เลยไม่ใช่ปูแก่นะครับ ฟาร์มเราไม่มีปูแก่เราขายออกเรื่อยๆ มันเลยไม่ทันแก่ครับ ก็จะเป็นปูวัยหกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ จะเป็นสายพันธุ์มันครับอันนี้เขาเรียกสายพันธุ์พระเทพนะครับผม หรือก้ามหนีบม่วงที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านนะครับ สองอย่างที่เราเรียกกัน อ่าถ้ามีใบตาลใบลานใบทางมะพร้าว สามารถเอามาปกได้นะครับก็คือเอามาปกบนกระเบื้องที่เราลดน้ำนี่แหละครับ ครับก็ปกไว้ให้มันเป็นที่หลบซ่อนนะครับไม่ให้มัน เอ่อเขาเรียกอะไรไม่ให้มันมีลมปะทะโดยตรงเขาจะเป็นตะคริวครับ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ในบ่อซีเมนต์นะครับก็คือ การให้แร่ธาตุเสริมนะครับก็คือของเราจะเป็นแร่ธาตุของสัตว์ลอกคราบนะครับเราจะให้เสริม ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองครั้งนะครับเพื่อเพื่อลดการเป็นตะคริวนะครับ เขาจะได้มีแร่ธาตุเพียงพอนะครับ ในช่วงหน้าหนาว เพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะสะสมไขมันไว้เยอะมากนะครับผม ปูจะมันมากในช่วงหน้าหนาวถ้าเราสังเกตดูนะครับ นี่ครับ ทุกบ่อผมจะลดน้ำหมดแล้วครับ คือถ้าท่านใดมี มีใบตาลใบลานฟางข้าว ทางมะพร้าวอะไรก็ได้นะครับ เอามาปกบนกระเบื้องนะครับ ไม่ให้มีลมพัดโดยตรง เพราะว่าเวลาพอเขาโดนน้ำเย็นเขาก็จะขึ้นมาตากแดดโดนน้ำเย็นตากแดดอยู่เงี้ยทำให้ เอ่อเขาจะเป็นตะคริวได้ครับ อันนี้เราเราคิดไปเองว่าเขาอาจจะเป็นตะคริว เพราะว่า มันโดนความเย็นโดนความแล้วก็ขึ้นมาตากแดดอยู่เงี้ย คือสัตว์น้ำอะครับ เขาต้องมีวงจรชีวิตของเขา นะครับ นี่ครับ เริ่มลดน้ำหมดแล้วนะครับ แต่ละบ่อนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นทิป ที่เราจากประสบการณ์ตรงนะครับ ที่เราเลี้ยงมาในระยะเวลาสี่ปีนะครับผม กำลังจะเข้าปีที่ห้านี่ครับ ปีใหม่นี่ปีที่ห้าครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูแล นะครับ ปูในช่วงฤดูหนาวนะครับ ท่านใดกำลังมองหาวิธีดูแลนะครับ ปูในช่วงฤดูหนาวว่าทำไมเลี้ยง ปูหนาวช่วงหน้าหนาวทำไมมันตาย มันทำไมมันขาหลุด มันทำไมมันกล้ามหลุด นะครับผม ก็คือเกิดจากการ ปรับเปลี่ยน ของน้ำนะครับ น้ำเย็นปูทำให้ปู เอ่อเวลาต่อสู้กันมันทำให้กล้ามเขา อ่อนแอทำให้หลุดได้ง่ายนะครับ เพราะน้ำมันบวกกับน้ำเย็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแร่ธาตุขาดไม่ได้นะครับ ในกรณีเลี้ยงปูในระบบน้ำใส หรือว่าใน เอ่อระบบบ่อซีเมนต์นะครับผม สิ่งที่สำคัญคือแร่ธาตุนะครับ แล้วก็เรื่องการควบคุม อุณหภูมิน้ำให้ได้นะครับ คือถ้าเราควบคุมได้แล้วนะครับ รู้จัก ลดน้ำเพิ่มน้ำครับ เลี้ยงร้อยตัวก็ไม่ตายครับ แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจระบบนิเวศของเขานะครับ การเลี้ยงก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยครับ เราต้องเข้าไปอยู่ในความรู้สึกเขาเลย เหมือนว่าเราเป็นปูเลยอะนะครับ เราถึงจะทราบนะครับ เรื่องระบบวงจรของเขา นะครับผม เอ่อทางเรานะครับ เราก็ใช้ประสบการณ์ตรงเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ เราทางเราไม่ได้ว่าเก่งนะครับ แต่เราก็ ก็ได้ผ่านปัญหา อุปสรรคมากมายมานะครับ เราก็เลยทราบนะครับ เรื่องปัญหาต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับน้องปูนะครับผม เราก็เอามาถ่ายทอดต่อๆกันไปครับ บอกต่อกันไปผู้ที่กำลังเลี้ยงนะครับ หรือ ผู้ที่คิดจะเลี้ยงนะครับ หรือว่าผู้ที่เลิกเลี้ยงไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ่อหอยครับ เป็นบ่อเพาะหอยนะครับ ของทางฟาร์มนะครับ อ่า ปกติหอยยังไม่ค่อยไข่แล้วครับ แต่ที่ฟาร์มก็ยังไข่อยู่ นะครับ นี่ครับ แต่มันเป็นหอยหอยหนุ่ม หอยสาวครับ นี่ไข่กระปิบกระปอยครับ นี่ก็จะเป็นหอย หอยเชอรี่สีทองครับ นี่ครับ นี่เป็นบ่อขุนนะครับ ก็คือถ้าเราเราได้ลูกเราก็จะเอามาขุน ขุนแต่ละบ่อแตกต่างกันไปครับ นี่ครับ นี่จะเป็นบ่อ บ่อเพาะไข่ เอาไข่มาลอยไว้ก่อน พอได้แล้วเราก็จะแยกออกไปนะครับ นี่จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับเหลืองอลามเลยครับ ทองแท้ครับอันนี้ อืม ให้ดูนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะไม่ค่อยชอบหนาวนะครับ ถ้าเจอแดด เจอแสงแดดเขาจะลงเลย เพราะฉะนั้นก็คือเราจะหา หาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด หาแผ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามปิด ปิดเป็นเหมือนที่หลบซ่อนของเขาอย่างเงี้ยครับ รูปทรงครับ ท่อ พี วี ซี อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำวนเหมือนกันครับ พอวนเสร็จปุ๊บมันก็จะล้นออกนี่นะครับ ล้นออกแบบนี้ ล้นออกตรงนี้นะครับ ครับก็จะล้นออกไป ครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บ่ออื่นอีก อันนี้ก็จะเป็นระบบบ่อดิน เป็นบ่อปูนะครับ บ่อปูกับบ่อหอยเลี้ยงรวมกันครับ อยู่กันได้ครับ ปูกับหอยสามารถเลี้ยงรวมกันได้นะครับ เราไม่ต้องแยกนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่กินกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบ่ออนุบาล อนุบาลหอยเล็กนะครับ เนี่ยครับ จะให้ดูนี่ครับ ถ้าได้ตัวเล็กๆนะครับ กลางคืนเราก็จะมาไล่จับเอานะครับผม ไล่จับเอาตัวไหนที่มันใหญ่กว่าเขา เราก็จะคัดไปบ่ออื่นนะครับ อันนี้เราจะพามา นี่ลงไปในบ่อเลย นี่ไม่งั้นมันไม่เห็นครับ นี่ อ่า นี่ครับ ครับ เขากินใบมะละกอ ลงมาในบ่อเลย ไม่งั้นไม่เห็นครับ น้ำเย็นครับ เราต้องเช็คปริมาณน้ำควบคุมน้ำให้ได้ครับ เนี่ย เนี่ยหอยสีทองอันนี้สีสนิมครับ มีสีสนิมกับสีทองอยู่ด้วยกันครับ นี่ครับ เราก็เลี้ยงเลี้ยงทุกอย่างครับ เลี้ยงที่เราถนัด เลี้ยงที่เขาเราคิดว่าเราเลี้ยงได้อะครับ อย่าไปฝืนเลี้ยงตามกระแสครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเลี้ยงตามกระแสนะครับ แล้วเราไม่จริงจังนะครับ มันก็จะไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ ฝากท่านที่กำลังคิดจะเลี้ยง หรือว่าท่านที่กำลังเลี้ยงอยู่นะครับ เลี้ยงก็อย่าไปท้อครับ สู้ต่อไปครับ ผมก็ เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ เลี้ยงเพราะเราชอบ เลี้ยงเพราะเรารัก นะครับ โอเคครับวันนี้ก็พามาชมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับทริปเล็กๆน้อยๆของทางฟาร์มเรานะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะมา บอกมาแจ้งข่าวกันอีกเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับผม